สวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้องที่อาศัยอยู่ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลแจ้จ๊าง วันนี้มีข่าวดีมาประชาสัมพันธ์ จากกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลแจ้จ๊าง หรือที่ฮ้องว่ากองทุนออมวันละหนึ่งบาท หนึ่งเดือนออมสามสิบบาท หนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าบาทเจ้า ขณะนี้กองทุนวันละบาทได้เปิดฮับสมาชิกใหม่ ค่าสมัครแรกเข้าเพียงซาวบาทเต้าอั้นเจ้า สมัครเป็นสมาชิกครบหนึ่งร้อยแปดสิบวัน หรือหกเดือน ก็จะได้รับสวัสดิการครอบคลุมตั้งแต่เกิด แก่ เจ็บ ตาย การคุ้มครองตั้งแต่แรกเกิด หากแม่เป็นสมาชิกครบหกเดือน ลูกที่เกิดมาจะได้รับสิทธิ์เป็นสมาชิกฟรีหนึ่งปี ส่วนคุณแม่ก็จะได้รับสวัสดิการเงินรับขวัญ หนึ่งพัน บาท และถ้าลูกเป็นสมาชิกครบห้าปี ก็จะได้รับทุนการศึกษา ห้าร้อย บาท กรณีชราภาพ เงินสมทบครบสิบห้าปี หรืออายุครบหกสิบปี จะได้รับเงินบำเหน็จ แปดร้อย บาท กรณีเสียชีวิต มีสวัสดิการ คิดเป็นปีละ หนึ่งพัน บาท หากท่านเป็นสมาชิกเมินเต้าใด ก็จะได้รับสวัสดิการนักเต้าอั้น เช่น เป็นสมาชิกมาสิบปี ในกรณีเสียชีวิตก็จะได้รับเงินสวัสดิการ หนึ่งหมื่น บาท ในกรณีเจ็บป่วยได้นอนโฮงยา จะได้รับสวัสดิการครั้งละ ห้าร้อย บาท จำนวนสามครั้งต่อปี หากป่วยที่เกิดจากอุบัติเหตุ ก็จะได้รับเงินสวัสดิการ เจ็ดร้อย บาท ผู้ป่วยติดเตียงเป็นสมาชิกกองทุนครบห้าปี จะได้รับเงินช่วยเหลือรายละ ห้าร้อย บาทต่อปี กรณีติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด ได้รับเงินสวัสดิการ ห้าร้อย บาทต่อปี และนอกจากนี้ยังมีสวัสดิการสำหรับผู้ด้อยโอกาส สวัสดิการผู้ประสบภัยพิบัติภัยธรรมชาติ อุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย สวัสดิการสาธารณประโยชน์ สวัสดิการส่งเสริมสุขภาพและนันทนาการ สำหรับท่านที่สนใจเป็นสมาชิก หรือสมัครให้ลูกหลาน สามารถสอบถามรายละเอียดสมัครได้ที่สำนักงานกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลแจ้จ๊าง ตั้งอยู่ในอบต.แจ้จ๊างเจ้า หรือจะสอบถามและสมัครได้ที่ผู้ใหญ่บ้านได้ทุกหมู่บ้าน หรือที่คณะกรรมการฝ่ายเก็บเงินของแต่ละหมู่บ้านเจ้า กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลแจ้จ๊าง มีระบบบริหารจัดการ โดยได้จดทะเบียนเป็นองค์กรสวัสดิการชุมชนของกรมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ส สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เลขทะเบียน เจ็ดสองเก้าทับห้าห้าเจ็ด และมีกองคลังของ อบต. แจ้จ๊าง คอยเป๋นปี้เลี้ยงเรื่องก๋านบริหารจัดก๋านบัญชีและก๋านเงิน ปัจจุบัน นายกมานิต แก้วแสน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแจ้จ๊าง เป็นประธาน และมีผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านคอยควบคุมความโปร่งใสในก๋านบริหารจัดก๋าน เพื่อหื้อกองทุนเกิดความมั่นคงด้านสวัสดิการชุมชน ในตำบลแจ้จ๊างของเฮา ผ่านมา สิบเอ็ด ปี๋ กองทุนมีเงินหมุนเวียนมากกว่า สาม ล้านบาท และมีสมาชิกสะสมมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลแจ้จ๊าง ออมวันละบาท มีวิสัยทัศน์มุ่งสู่ก๋านพึ่งตนเอง ด้านสวัสดิการของชุมชน และบูรณาการเป๋นภาคีเครือข่าย โดยก๋านมีส่วนร่วมของภาคประชาชน หื้อมีก๋านเอื้ออาทร จ้วยเหลือซึ่งกั๋นและกั๋น คำขวัญของกองทุน ออมวันนี้เพื่อสวัสดิการตี้ดีในวันหน้า มาออมกองทุนวันละบาทกั๋นนักๆ นะเจ้า